สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอยู่ในเกม Among Us นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นแบบธรรมดาทุกคน เข้ากันเลยครับ ดูกันว่าใครจะเป็น มีหมอด้วยมีตัวแฝงมีตัว มีหมอผีด้วย
ความยุติธรรมมาเสิร์ฟถึงที่แล้ว
นายอำเภอยิงยิงฆาตกรน้องทุกคน ถ้าผมยิงผิดผมตายเลย ดูยาวๆเลยนะ โอ้คนนี้ค่ะไม่ค่ะ อ้าวกดอีกแล้ว ไม่พบศพ
อะไรครับ
อะไรอะไรอะไร
ควายตายเหรอไอ้เสียว่าควายตาย ยังไม่ได้ทำเพจเลย
เอาใจเย็นครับใจเย็นครับ ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ต้องพูดดังขนาดนี้เลยตกใจมากบอกบอกว่าแบบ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  โอเคพวกตา ทำไมกูต้องพูดแบบนี้ด้วยผมตลกมากเลย
มาดูกันว่าใครจะโดนโหวตออกนะครับทุกคน เอ้า นี่ใครออกอะ เดี๋ยวต้องฆ่าฆาตกรฆาตกรแล้วเราจะชนะ ทำ quest ก่อน เออเสร็จแล้วทุกคน ไปไหนต่อกันดีเออทำ quest กันฮะระหว่างนี้ก็ทำ quest ไปก่อนเนาะ อืม ไฟดับ คนนี้อาจจะเป็นก็ได้นะสีฟ้าๆเนี่ย อืมอะไรอะไร สีฟ้าแปลกๆอ่ะ อ้าว มันสงสัยผมแน่นอน เอาเป็นคนตายละ
ใครรู้จักหอยสีแดง หอยสีแดงอะไรครับลูก
ไอเด็กเป็ด
อะไร อะไร
สีม่วงสีม่วง
นี่เป็นอะไรตัวอะไร ตัวอะไร
สงสัยสีม่วงครับผมอะ สีม่วงต้อง
ดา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 ฮัมเดเบ
ออกไปละ
ไอแดงค่ะไอแดงค่ะแดง
เอ้า คนครับผมผิดอะไรเนี่ยผมไม่ได้ฆ่าอะไรเลย
ไอเขียวไปแล้ว เดี๋ยวก็ต้องมี คนมาฆ่าไอเขียวไอเขียวไปคนเดียว แปลว่าไอใครก็ได้มา
โอ้ยใครโดนโหวตไม่โหวตสีแดงเนาะ สีม่วงสีม่วง เสียงตาแปลกๆว่ะ มีห้องกล้องด้วยผมจะได้ สีฟ้ากับสีขาว อันนี้ก็มาเอ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวมันแปลกๆนะ เดินไม่ได้ นี่ได้แล้ว สีม่วงดูกล้อง สีส้มอยู่ สีน้ำกระตาล สีน้ำตาลอยู่หน้ากล้องว่ะ ไปละ ฮะ นี่สีม่วงไปไหนละ นี่สีน้ำตาลแปลกๆดูเดี๋ยวฆ่าทิ้งแม่งเร็วอาจจะได้อาจจะเป็นก็ได้แต่โจมตีลูกเรือคุณจะตายถ้าผมโจมตีลูกเรือผมจะตายเหรอเสียน้ำตาแน่นอนต้องไปทำ quest ไหนต่อเนี่ย ดูกล้องเดี๋ยวอ้าว น้ำตาลที่ผมฆ่า ผมจะตายไหมมาดูกัน เจอที่ไหนครับเจอที่ไหน อวดสีส้มดีกว่า สีส้มน่าสงสัยมันตามผม จะมีนักวางเพลิงกับกิ่งกิ้งก่าล่องหนแล้วแล้วก็หมอผี ผู้ทำนายแล้วก็หมอแล้วก็นายอำเภอลูกเรือนะครับ โอ้มันแล้วโหวตข้ามมันด้วยเนี่ย ทีนี้ก็ดูกล้องแล้วทุกคน โอ้สีเหลืองเอาอีกแล้ว สีส้ม สีม่วง เอ้ยสีขาวกับสีม่วง ไปดูก่อน อาจจะฆ่ากันก็ได้ ขาวไม่ตายโอเคงูไม่ได้เป็นขาวไม่ได้เป็น หรือกล้องต่อ อ้าวเสร็จแล้ว
ใครวะ ฮะ
คน จบแล้ว
ไอ้ม่วงนี่นะ
ตำรวจครับ
ไอ้ม่วงเป็นคนฆ่า กดไลค์ให้วิญญาณหลอก
สีเขียวเป็นหรือเปล่า
ใจทำซุย
เขียวไม่ได้เป็น อ้าวฆาตกรเหรอที่ผมฆ่าโอเค
แต่ทำก็ซุยซิวซิว
ผมฆ่าถูกละว่าแล้วทำไมผมไม่ตาย
ซิวบอก
ความยุติธรรมจะไม่
ไปละบาย
ที่สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยครับบ๊ายบายครับ
แมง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  แมง
ผมชนะเอาหนึ่งเลย